สวัสดีครับทุกคนครับ รีบเข้ามาดูกันนะครับ ไลฟ์นี้นะครับ วันนี้จ๊ะเอ๋พอดี ได้ไปเจอเพื่อนรักนะครับดร.เคส ของขวัญ นะครับหมอของขวัญนะ ก็จะมาพูดเรื่อง คุณธรรมนัสอยากฟังการวิเคราะห์ของดร.เคสมั่งนะ เกี่ยวกับคุณธรรมนัสกดแชร์กันหน่อยนะ จะได้เจอสดๆกับสาวสวยคนนี
สวัสดีค่ะ
้
สวัสดีค่ะ
เคสเดี๋ยวหลายคนคงถามว่าทำไมเราไม่ใส่หน้ากากกันนะต้องบอกก่อนว่าเรานี่ก็ fully vaccine กันสองคนแล้วใช่ไหม
สองคนค่ะ ของพี่ทอมนี่ฟูฟูในฟูสี่เข็ม
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราประมาทใช่ไหมเราก็ยังมีหน้ากากนะ
มี
ครับแต่นอกจากตอนนี้
นี่ค่ะ
นะเราก็
ใส่มาจริงๆใส่มา
ATK test กันไปแล้วนะ
ค่ะ
รอดกันทั้งคู่นะครับ
แล้วก็เดี๋ยวนะคะ หมอไม่ได้อยู่กับพี่ทอมสองคนในโรงแรม เดี๋ยวจะเป็นประเด็นไปอีก นี่แพนกล้องนิดนึง
แหมบอกว่าเราอยู่โรงแรมกันสองคนก็สิ้นเรื่อง
แพนกล้อง แพนกล้อง
ไม่เขาไม่ให้แพน
หมอจะเอาทุกอย่าง
ตอนนี้นะครับ
หมอจะเอาทุกอย่างมาทิ้งในไลฟ์นี้ไม่ได้
หมอเคสกับผมนั่งอยู่ในห้องสวีทของผมที่ไฮแอทเอราวัณเห็นไหมครับเห็นเตียงนี้ไหมครับนะครับหมอเคสสารภาพความจริงแล้วว่าเราสองคนมีอะไรกัน
พอยอไม่มีอะไรกับทอคอ เราแค่มา collab กันแบบว่าพอสอเขา collab กันแค่นั้นเอง
เรากำลังมาเจอกันเพราะอะไรอธิบายสิ
เรามาเจอกันเพราะว่าหนึ่งเรื่องที่หมอเพิ่งไปคุยที่รายการแฉใช่ไหมคะ เรื่อง cannabis เราก็ต้องมาคุยกับตัวพ่อของวงการที่ทำเรื่อง cannabis น่าจะที่หนึ่งและคนแรกของเมืองไทยก็คือพี่ทอมเครือนะคะ อันที่สองก็คือเมื่อมีเรื่องใหญ่ในประเทศนี้คือคุณธรรมนัสลาออกจาก การเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็มาขอความเห็นพี่ทอมเครือว่าเรารู้สึกยังไง เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า สิ่งที่พี่ทอมพูดน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ จะต้องบอกว่าทุกคนต้องรู้ว่าหมอเนี่ย เดี๋ยวแชร์
โอเค กลับมาแล้วครับ
ก่อน
หมอเคสนี่
แรงจริง
ต้องบอกว่าแรงจริง พอพูดเรื่องชื่อหมอเคสขึ้นมาปุ๊บ
ค้าง
Facebook ค้างเลยกลับมาใหม่นะครับวันนี้นะครับผมได้มานั่งนะครับกับด็อกเตอร์ของขวัญนะครับด็อกเตอร์เคสตอนนี้มาอยู่ในห้องโรงแรมผมที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
M ที่อะไรนะไฮแอทเอราวัณนะครับ เคสสารภาพเลยทำไมเรามานั่งในห้องโรงแรมเดียวกันคืนวันนี้ให้เป็นข่าวไปเลยปะ
เรามานอนคุยเรื่องผู้ชายคนหนึ่ง
<laughs> มันนอนคุยเรื่องผู้ชายคนหนึ่งเลยนะเดี๋ยวนะโอ้ยฮัลโหลกันเร็วจะได้เข้าใจนะครับ
เรื่องที่เรามานอนคุยกันคือเรื่องของ keep your friend close keep your enemy closer
อะไรนะศัตรูของ
ศัตรูของศัตรูคือเพื่อนของเรา
นะครับวันนี้ผมกับเคสก็ได้มาคุยเรื่องธุรกิจกันนะผมก็ รู้จักน้องเขามาหลายหลายเดือนแล้วนะครับ จริงๆแล้วเรามาคุยเรื่องกัญชงกับกัญชากันนะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางม.ขอนแก่นนะที่นำสินค้าดีๆมาให้เราเพื่อพัฒนาให้กับคนไทยนะครับ แต่พอคุยไปคุยมาก็แน่นอนครับ ก็ต้องมาจบด้วยเรื่องการเมืองตลอดเวลา
เดี๋ยวดูซิว่าแชร์ปุ๊บเนี่ย
เพราะเคสเขาเป็นคนที่
จะเป็นยังไง
บ้าเรื่องการเมืองมากนะครับ ก็ดีผมก็ชอบนะ ผมก็เลยอดถามเคสไม่ได้ว่าคิดยังไง อยากฟังจากเคสเนี่ยแหละช่วยแชร์กันหน่อยนะแชร์กันเยอะนะ ถ้าใครอยากฟังความคิดเห็นของดรเคสนะครับกับความคิดเห็นของผม เกี่ยวกับเรื่องที่กำลังแรงมากในสังคมไทยนะครับ ก็คือเรื่องคุณธรรมนัสพรหมเผ่าใช่ไหม
พรหมเผ่า
พรหมเผ่าที่วันนี้ได้เผานายกประยุทธ์จันทร์โอชาไปแล้วนะ เอาเคส
ค่ะ
ท่านธรรมนัส ลาออกหรือไล่ออกไม่แน่ใจนะ จากรัฐบาลนี้กับการอธิบายของเขา ที่เขาบอกว่าที่เขาต้องลาออก หรืออาจจะไล่ออกก็ได้นะ เพราะเขาบอกรัฐบาลนี้เอาประเทศไทยไม่รอดแล้วเนี่ยเคสคิดเห็นว่ายังไง
ขั้นต้นคือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หมอกับธรรมนัสคิดเห็นเหมือนกัน ก็คือพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลนี้เอาประเทศไม่รอดแล้ว
แต่ท่านประยุทธ์เขาไม่เห็นด้วยกับพวกคุณอ่ะเอาไม่รอดได้ยังไงอ่ะเศรษฐกิจก็ยังโอเคอยู่วัคซีนก็มาแล้วธรรมนัสอยากได้ตำแหน่งเองก็เลยงอนอ่ะเถียงอะไรตอบไง
เศรษฐกิจก็โอเคอยู่นี่โอเคแถวแถวตชดราบ11หรือเปล่าคะ
<laughs>
เศรษฐกิจโอเคอยู่ไปเอาจากไหนมาโอเคเอาอะไรมาโอเคสภาพ
โอเคไม่ได้ ธรรมนัสบอกว่าต้องลาออกเพราะไม่รอดแล้วคิดเห็นยังไง
อย่างแรกเลยคือ ต้องขอบคุณคุณธรรมนัสเลยนะคะเนื่องจากว่าการที่ คุณธรรมนัส เคยออกมาบอกว่าล้มเขาได้รัฐบาลก็สั่นคลอนแล้ววันนี้ เขาออกมาไม่ว่าจะลาออกหรือว่าจะไล่ออกหรือว่าจะใดๆมันเป็นการที่บอกว่า ตอนนี้ต้องบอกว่า รังโจรแตกเมื่อรังโจรแตกเนี่ยมันแรงไปไหม ไม่รู้ <laughs> พี่ทอมบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงตัดสัญญาณอยู่คือเมื่อรังโจรแตก
อธิบายให้ฟังหน่อยเมื่อกี้เราโดนตัดสัญญาณใช่ไหม
เรา โดนตัดสัญญาณหลังจากที่หมอแชร์ไลฟ์ของพี่ทอมเครือหลังจากนั้นพี่ทอมก็ถูกตัดสัญญาณและค้างแบบที่พี่ทอมบอกว่าตั้งแต่ Facebook Live มาไม่เคยค้างแบบนี้มาก่อนหมอเลยบอกว่าของเขาแรงจริงพี่ทอมอาจจะไปอยู่ต่างประเทศมานานไม่รู้ว่าของไทยแรงขนาดนี้ <laughs> เรากลับมาวิเคราะห์ว่า
พูดต่อ
เมื่อรังโจรแตกเราจะรู้ว่าใต้ฐานรังโจรมันมีอะไร ถามว่าถ้ารังโจรไม่แตกเขารักกันแน่นกลมเกลียวมันจะยิ่งชิบหายในประเทศหรือไม่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โจร1โจร A A1 และ A2 แตกมันทำให้แฉกันเองมันไม่ต่างอะไรกับอภิปรายแต่อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายนะไม่ต้องโหวตคะแนนเสียงการโทรมาก็ได้โทรถามหมอก็ได้หมอก็รู้อยู่แล้วว่าวางใจแต่ประเด็นน่ะอยู่ที่ว่าเมื่อฝ่ายค้านเอาข้อมูลมาตีรัฐบาลมันไม่น่ากลัวเท่าอะไรรู้ไหม มันไม่น่ากลัวเท่าเพื่อนของรัฐบาล ตีรัฐบาลด้วยกัน หลังจากนี้ stay tuned ทุกคนค่ะ รอเลยค่ะ ละครและทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งเบื่อ
แต่
เพราะว่าธรรมนัสเพิ่งเริ่ม
โอเคแต่ กูไม่รู้จะไปทางไหนเลย
Save save หมอของขวัญแฮชแท็กมาค่ะแฮชแท็ก
แม่ง
save หมอของขวัญ
คุณทอมอึ้งครั้งแรกในประวัติศาสตร์เจอหมอขวัญเอาใหม่นะหมอเคสเอาใหม่เคสแต่ให้แฟร์นะอ่ะเราลองมองอีกทีนะ อยู่บอกว่าจงอะไรนะจงโจรเนี่ยอะไรนะ รังโจรแตก
แรงโจรแตก
แต่ท่านประยุทธ์ก็จะบอกว่าคุณมาเทียบผมกับคนค้าแป้งคนมาเทียบผมกับคนที่เป็นโจรอย่างแท้จริง เทียบอย่างนั้นได้ยังไงผมก็พยายามมีจิตใจทำดีให้กับประเทศชาติไอ้นี่มันอยากได้อำนาจเองพอผมไม่ให้มันก็งอนผมก็ต้องไล่พวกนี้ออก เคสจะตอบท่านประยุทธ์ยังไง
จะตอบท่านประยุทธ์ว่าท่านเข้ามาได้เพราะใคร ขั้นต้นอะไรคือฐานและกาวใจที่สมานอะไรที่มัน fragile ที่พร้อมจะแตกทุกเมื่อได้รอดมาเกือบ2 ปี ต้องถามท่านก่อนว่าท่านอย่างแรกที่ท่านขลุมเอาไว้ที่ท่านวาง trap เอาไว้ว่าจะต้องมี 250 สว เลือกนายก และอยู่ดีๆ ท่านก็สไลเดอร์จากไหนมาไม่รู้ ท่านไม่ได้อีเวนต์มาอยู่ใน in just one part of election
ก็แปลว่าดร. เคกำลังบอกว่า ท่านนายกจะมาบอกว่า คุณธรรมนัสเลวหรือทำคุณธรรมนัสไม่ดียังไงเนี่ยก็พูดไม่ได้เพราะคุณประยุทธ์ก็เป็นคนที่เอาคุณธรรมนัสเข้ามาเอง
No เพราะคุณธรรมนัสเป็นคนเอาประยุทธ์เข้ามา แล้วคุณประยุทธ์ทั้งสองคนพากันเข้ามา
อ๋ออย่างนั้นโอ้โห คุณธรรมนัสเอาประยุทธ์เข้ามาคิดอย่างนั้นเลยเหรอทำไมอ่ะ
คุณคิดว่า mastermind ในเกมนี้คือใคร คือประยุทธ์หรือประวิตร
ประวิตรเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เพราะประวิตรก็ไม่รู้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 ไม่จริงไปโทษอะไรคุณประวิตรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้เท่ากับ ไม่รู้เท่ากับ รู้ทุกอย่างเลย
และในการวิเคราะห์ของเคสตอนเนี้ย ประวิตรกับประยุทธ์ยังรักกันอย่างที่เขาแฉในสังคมไหม
ต้องถามว่าเขารักกันด้วยผลประโยชน์ เขารักกันด้วยใจ เขาเติบโตมาด้วยกัน เขาความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเรื่องของ3ปอเนี่ยเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่ามันเกี่ยวโยงกันด้วยทั้งเรื่องของ connection เรื่องของโตมาด้วยกัน เรื่องของนักเรียนนายร้อยรุ่นเดียวกันใด ๆ และก็เรื่องของผลประโยชน์อันมหาศาล จริง ๆ เป็นเพื่อนกันมา 20 30 40 ปีโตมาด้วยกัน ก็ไม่แปลกถ้าเกิดสมมุติว่า มีผลประโยชน์มาแล้วความสัมพันธ์จะเปลี่ยน เพราะว่า time change people change เนาะ
ก็นี่นะครับจากดร.เคสนะครับก็ดีใจนะที่น้องเขาอุตส่าห์มาได้นั่งคุยกับผมวันนี้นะ ก็อึ้งนะเพิ่งเจอคนเนี่ยแหละที่วิเคราะห์หรือพูดได้เก่งกับผมจนผมก็ต้องใบ้ไปเลยนะแต่ถ้าฟังเคสดีๆแล้วก็คืออะไรนะครับมีการแตกแยกแน่
มีการแตกแยกแต่การแตกแยกเนี่ยเป็นผลประโยชน์ของประชาชนนะคะ
นะครับแล้วก็ ทำไมล่ะพูดได้ดีอันนี้พูดได้ดีใช่ไหม
เพราะว่า มันคือการแฉ แบบมันคือการแฉแบบ ultimate แฉมันคือการแฉแบบเมกะแฉเพราะว่าคนที่เป็นศัตรูแฉเราเนี่ยหรือสืบเรื่องเราเนี่ยก็ได้ระดับหนึ่งคนที่น่ากลัวสุดๆน่ากลัวสุดๆถ้าเขาจะแฉเราคือเพื่อนสนิทของเราและต้องยอมรับว่าการที่ประยุทธ์สามารถสไลเดอร์ลงมา เป็นแคนดิเดตนายกและสไลเดอร์ขึ้นไปล้อข้างล่างทั้งหมดคือพปชรและธรรมนัสพูดเองชัดเจนหมอไม่ได้พูดว่าล้มผมได้รัฐบาลสั่นคลอนวันนี้ถามว่าคำว่าล้มผมคืออะไร ถ้าไปอิงกับคำว่าไล่ออกจากการเป็นรัฐมนตรีจากราชกิจจานุเบกษาเราคิดว่าเป็นการให้ออก หรือไม่และ การให้ออกเนี้ยมันจะต้องขัดผลประโยชน์และคือมันสานกันด้วยผลประโยชน์ไปหมดแล้ววันนี้มัน crack ถามว่า ถ้า crack เนี่ยหมอเชื่อว่า1ธรรมนัสไม่โง่2ธรรมนัสไม่กระจอกฉะนั้นหรือประวิตรก็แล้วแต่ไม่โง่และไม่กระจอกถ้าเขาเลือกที่จะ crack แปลว่า crack แล้วมีผลประโยชน์ที่มันล้างดูล้างไม่พอฉะนั้นมันถึงต้อง crack
คราวนี้พี่ขออนุญาตนะ
ค่ะ
เคสนะ ขอสัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวหน่อย เคสเนี่ยก็เป็นนัก
<laughs> ไม่เห็นอยู่ในสคริปต์เลย
ไม่ เคสเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ นะแต่เคสก็เป็นผู้หญิงที่กล้า
ค่ะ
ที่จะออกมาวิเคราะห์หรือออกมาต่อว่ารัฐบาลกับสิ่งที่เคสคิดว่าไม่ถูกต้องใช่ไหม
ค่ะ
ทำไมเป็นนักธุรกิจระดับเคสแล้วเนี่ยถึงกล้าแล้วไม่กลัวเหรอว่าสิ่งที่เคสทำเนี่ยมันจะมากระทบ ปากท้องของเคสหรือการทำมาหากินอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปทุกรายการนะคะ Everything has price to pay but I'm rich I don't fucking care
ไม่แต่พี่เข้าใจแต่มันไม่กลัวว่าจะกระทบ
อันนี้คือเขาเรียกว่าถ้าเกิดทุกคนคิดแบบนี้ประเทศมันจะเดินต่อยังไงคนที่เป็น elite พูดว่า elite ไม่ควรเป็น elite มันดังกว่าคนเดินดินพูดว่า elite ไม่ควรเป็น elite ข้อแรกข้อที่สองคือในเมื่อเราบอกว่าคือจริงๆจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคนที่ออกมาด่ารัฐบาลคนที่อะไรชังชาติจะบอกว่ากูรักชาติมากกว่าพวกมึงอีกเนื่องจากว่า หมอถือว่าแผ่นดินเนี้ยให้หมอทำธุรกิจทำมาหากินมีลูกเลี้ยงครอบครัวได้ฉะนั้นการ ตอบแทนกลับคืนสู่แผ่นดินคือการที่มองแล้วว่าแผ่นดินแม่งไม่โอเคแล้วไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วยังไงต่อคนที่ได้จากแผ่นดินมาเยอะก็ต้องคืนแผ่นดินไปเยอะแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรมาก
และ คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาบอกให้เคสอย่าทำเลยไม่คุ้มไม่ดีอยู่เฉยๆดีกว่าอ่ะคิดเห็นยังไงคนที่ให้ความคิดเห็นอย่างนี้
จริงๆคนที่คิดเห็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องยึดอันหลักไว้ก่อนว่าเขาหวังดี เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทุกคนอยากจะให้เราพูดเป็นกระบอกเสียงแทน และให้เรา pay price ที่ต้องจ่ายเอง ทุกคนอยากจะอย่างนั้น แต่คนที่เดินเข้ามาเตือนเราว่าไม่ควรพูดเนื่องจากจะกระทบธุรกิจนะทุกคนล้วนมีความเป็นห่วง แต่ว่าสิ่งที่เราเอาคำเตือนมาดูว่าเอ้ย weight แล้วเนี่ยเราเสียผลประโยชน์ชัดเจนค่ะ for sure แต่ว่าการที่เราได้พูดอะไรออกไป มันคือการตอบแทนคุณแผ่นดินเท่านั้นเอง ถามว่าการที่เราเอาคำเตือนหรือเอาสิ่งที่เรามากระทบกับเราทั้งหมดเนี่ยเอามาวิเคราะห์ สิ่งที่เราจะต้องหาอย่างเดียวคือเส้น balance ตรงกลางที่มันเป็นทางที่กลางๆในทุกอย่าง
งั้นเอาใหม่เคสกำลังบอกว่าทุกสิ่งที่เคสทำตอนนี้ เพราะเคสอยากคืนกลับให้กับแผ่นดิน คืนอะไรกลับ
อย่างแรกเลยคือ สิ่งที่ออกมาพูดมันอยู่ในสิทธิขั้นพื้นฐานที่คนควรจะมีก็คือ human right หมอบอกเสมอว่าหมอเชื่อใน human right และ freedom of speech มาก ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเชื่อในเรื่องนี้ แล้วเรากลัวอำนาจมืด โดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกระทบว่ะฉะนั้นไม่ออกมาดีกว่า หรือ even ไปเลียเขาไปเลย มันจะได้ผลประโยชน์มากกว่า อันนี้คือต้องบอกว่าไม่ใช่สไตล์คือทำแล้วมันปลอมอ่ะไม่ทำ
แล้วตั้งแต่ทำมาเนี่ยนะ รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยนี่พูดกันแฟร์ๆเลยนะอยากรู้เลยนะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยอันตรายขึ้นมา
มาก <laughs> มาก
ยังไง
มากค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยคือหมออยู่อาสาใช่หรือไม่ หมออยู่ในอาสาหลาย ๆ เพจนะคะเบื้องหลังในอาสาหลาย ๆ เพจ ทุกเพจบอกเลยว่าถ้าหมอของขวัญออกหน้า ราชการจะไม่เอาด้วย ราชการจะไม่ช่วยอะไรเลยคำถามคือช่วยอะไรและช่วยใคร เราตอนนี้ที่เราทำมาคือช่วยประชาชนไทยไม่ให้ตายคาบ้าน ถ้าราชการจะไม่ช่วยแปลว่าไม่ช่วยหมอของขวัญเหรอ ไม่ใช่ ไม่ช่วยประชาชน เพราะหมอไม่ได้ติดโควิด หมอรับวัคซีนจากอเมริกามาแล้ว ทุกอย่างลอยลำสบาย มีเงินใช้ถึงจนตายชาติหน้า ใช้3ชาติก็ไม่หมด ฉะนั้นมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะเสียผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์โอเคในทางธุรกิจเราก็ต้องช่วยในทางธุรกิจเราก็ต้องทำก็ต้องถามกลับว่าคุณทอมเครือ ทุกอย่างก็ all set หมดแล้ว settle down ทุกอย่างแล้วทำไมคุณทอมเครือยังต้องออกมาพูดเรื่องการเมือง อันนี้ก็น่าจะเป็นอุดมการณ์เดียวกันนะ
งั้นหมอขวัญขอถามอันนี้หน่อยนะถามแทนท่านประยุทธ์นะ
ค่ะ
นะเพราะพี่เป็นท่านประยุทธ์แล้วนะ
โอเคค่ะ
หมอเคส แล้วจะไม่มีที่ให้ผมยืนในประเทศนี้เลยเหรอต้องไล่ผมออกอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะผมต้องทำยังไงเพื่อให้คุณสบายใจอ่ะทำไมต้องมานั่งไล่ผมออกอย่างเดียวก็มีคนที่ยังรักผมนะเคสเชื่อไหมว่ามีคนที่รักผมอ่ะเคสหา อะไรนะเส้นอะไรนะส่วนกลางหาตรงกลางกันไม่ได้เหรอเคสตอบประยุทธ์ยังไง
อย่างแรกเลยคือ ถ้าท่านอยากจะมีที่ยืนลาออกซะวันนี้จันโอชานามสกุลจันโอชาจะมีที่ยืนถึงแม้จะไม่สง่างาม แต่ถ้าท่านยังตะแบงอยู่แล้วบอกว่ายังมีคนรักท่านเอาผลประโยชน์ออกก่อนและท่านออกจากโลกลาเวนเดอร์และท่านมาเจอโลกจริงๆใส่แมสใส่ไอ้โม่งไปเลยแบบไม่ต้องบอกเขาว่าท่านคือประยุทธ์และท่านจะเห็นความจริงว่าสังคมทุกวันนี้เศรษฐกิจทุกวันนี้มันคืออะไรและเป็นอย่างไรการที่จะบอกว่าถ้าท่านจะไม่ให้ผมมีที่ยืนเลยเหรอก็เห็นท่านยังยืนอยู่นอนได้หลับสบายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าท่านยังตะแบงไปและทำประเทศชาติชิบหายเบอร์ที่ว่าแม้แต่ IMF วิกฤตต้มยำกุ้งก็ยังต้องสั่นคลอนว่ามันจะมาล้มแชมป์ซึ่งจริงๆก็ล้มไปแล้วแหละถ้าดูจาก GDP แล้วดูจากหนี้สาธารณะซึ่ง ตรงนี้เนี่ย มันสมมุติว่าเป็นประยุทธ์นั่งอยู่ตรงนี้เป็นพี่ทอมเป็นประยุทธ์หมอก็คงจะต้องบอกว่า ท่านหยุดฟังคนที่อวยแล้วมาฟังคนที่ด่าแล้วลองวิเคราะห์ว่าคนรักท่านก็เยอะแต่คนด่าท่านเยอะกว่าเพราะอะไร
งั้นสิ่งที่เคสกำลังบอกคือว่าถ้าท่านนายกจะเปลี่ยน mindset หน่อยเป็นห่วงประชาชนมากกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้หมายความว่าเคสจะไม่มีที่ยืนให้ท่านอยู่ในสังคม
ใช่ ไม่ค่ะคนเราอย่างสมมุติว่าถ้าถามเรื่องคุณธรรมนัสหมอเห็นว่าหมอเห็นด้วยกับการที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ว่าคุณธรรมนัสจะลาออกหรือประยุทธ์จะหักกับธรรมนัสหรือใดๆหมอถือว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคนไทยได้ประโยชน์ถ้าประยุทธ์ลาออกหมอเห็นว่าคนไทยได้ประโยชน์มากกว่าเขายังอยู่และถามว่าจะไม่ให้เขามีที่ยืนเหรอหรืออะไรหรือ ผลลัพธ์ทุกอย่างสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมพศก็มาแล้วหนึ่งคือสัตว์โลกก็ต้องย่อมเป็นไปตามกรรมคุณทำกรรมอะไรไว้คุณจะบอกว่า เอ้ยทุกอย่างแบบนิรโทษกรรมสุดซอยไปหมดเลยอย่างนี้มัน
แต่เคสไม่เห็นเหรอว่าตั้งแต่ผมมาเป็นนายกเนี่ยนะ ประเทศไทยก็ไม่ต้องปิดถนนกันใช่ไหมไฟก็ไม่ลุกลงไปน้อยนะความระบบอะไรนะสงบสงเงียบ ทาดเหิดก็ดีขึ้นเยอะ นะโควิดเนี่ยให้พระเจ้าลงมาก็ช่วยไม่ได้ทำไมพวกคุณกับพวกที่ออกไปประท้วงเนี่ยไม่เข้าใจผมบ้างเลย
ตอบคำถามแรกนะคะว่าตอบคำถามถนน ท่าน คือเขายิงกันทุกวันเลย เขาเผากันเพราะว่าเขาจะสกัดกั้นไปบ้านท่าน ท่านไม่เข้าใจแล้วท่านยังไงชู mini heart อะไรยังไงท่านไม่รู้เหรอว่าที่เขายิงกันอยู่เนี่ยเขาจะไปบ้านท่านเขาไม่ได้จะไปไหนกันเลยที่เขาถูกเด็กถูกยิงเข้าตาตาบอดอะไรเนี่ยเขาไปบ้านท่านท่านไม่เห็นเลยเหรอว่ายังไง มันสงบตรงไหน อะไรยังไงโควิดถ้าพระเจ้ามาก็ช่วยไม่ได้แต่เราเห็นนะคะสถานการณ์ ฉะนั้นเนี่ย ภาวะผู้นำสำคัญมากสำคัญที่ คนที่เป็นแม่ทัพที่เก่งจะต้องรู้ว่าวันไหนที่เราต้องถอยและ save ทหารของกองทัพขงเบ้งเก่งที่รู้ว่าอันนี้มันสู้ได้อันนี้มันสู้ไม่ได้อันนี้ถ้ามันสู้ไม่ได้จะพลิกยังไงให้มันสู้ได้นี่คือภาวะผู้นำเพราะไม่อย่างนั้นถ้าพูดว่าพระเจ้าลงมาก็ช่วยไม่ได้โควิดเราจะมีผู้นำทำไมก็เสมอภาคกันทุกคนไปเลยดีไหม
ก็ดีนะครับจากหมอเคสนะครับคือที่ผมทำมาเนี่ยผมอยากให้ท่านประยุทธ์เห็นนะเพราะผมรู้ว่าคนในรัฐบาลก็มองประยุทธ์นะอย่าไปนึกว่าคนเกลียดหรือความไม่ชอบท่านประยุทธ์ไม่ใช่ครับมันไม่ส่วนตัวถูกต้องไหมเคส
หมอพูดตั้งแต่ตลอดนะหมอไปเจอคุณอนุทินหมอก็พูดว่า
มันไม่ได้ส่วนตัวนะ
หมอวิจารณ์ท่านในฐานะนายกรัฐมนตรี
ไม่ส่วนตัว
หมอวิจารณ์ท่านอันนี้พูดกับคุณอนุทินตัวต่อตัวเลยนะคะว่าหมอวิจารณ์ท่านในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหมอไม่ได้เกลียดนายอนุทินชาญวีรกูลหมอไม่ได้เกลียดคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแค่นั้นเลย
ถูกต้อง แต่เกลียดในการที่เขาไปอยู่ตำแหน่งนั้นแล้วทำงานให้ประชาชนไม่มีความสุข
ใช่ ใครจะเกลียดหมอสมมุติว่าเกลียด impersonal ก็คือเกลียดนิสัยหมอแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มาเป็นคนไข้หมอแล้วหมอดองคนไข้จนเสียชีวิตทั้งๆที่ตัวเองความสามารถไม่ถึงญาติจะเกลียดหมอมันไม่แปลกแต่เกลียดเพราะว่าหมอไปอยู่ในหน้าที่หมอแต่ไม่สามารถทำหน้าที่หมอได้ดีและไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเกินความสามารถและไม่ refer ต่ออันเนี้ยคือความผิด
อันนี้ผมก็ appreciate หมอเคสนะครับเอาให้ชัดเจนนะครับท่านนายกครับท่านรองนายกทุกคนนะ คนไทยส่วนมากเนี่ยผมคุยกับหลายคนมากนะครับเขาไม่ได้เกลียดท่านส่วนตัวนะเพราะเขาไม่รู้จักท่านส่วนตัวกันหรอก
ใช่ใช่
แต่ที่เขาไม่พอใจกันนั่นคือผลงานน่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือเรื่องเศรษฐกิจอะไรเงี้ยแล้วหมอเคสก็พูดชัดเจนนะถ้าคุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการทำงานได้ในการที่เอาคนที่มีฝีมือเข้ามาช่วยนะ
แล้วคุณต้องฟังเขาด้วยประเด็นคือจริงๆอะรอบตัวนายกคนเก่งเยอะนะคะแต่ท่านฟังหรือไม่ท่านฟังเฉพาะสิ่งที่ท่านอยากจะฟังหรือไม่
นะ ก็ไม่ฟังไปคนหนึ่งแล้วอะ
ก็ถ้า ประยุทธ์ไม่ฟังคนนี้เราควรจะฟังคนนี้ว่าเขาจะพูดอะไรต่อไปหมอเชื่อว่ามีอะไรมันๆดีๆ
ถ้าคุณธรรมนัส นั่งอยู่ตรงนี้เลย เคสจะบอกอะไรคุณธรรมนัส
ให้กำลังใจก่อนอันดับแรก แล้วก็ยังไม่สายค่ะท่านยืนอยู่ข้างประชาชนประชาชนพร้อมจะลืมทุกอย่างพร้อมจะลืมทุกอย่างและให้โอกาสท่านในการที่จะพิสูจน์ฝีมือ
โอเค นี่คือดร.เคสนะครับทุกคนตบมือ นะ ดีใจมากที่ดร.เคสอุตส่าห์มาหาถึงห้องที่โรงแรมเลยนะ
ขอแก้ข่าวนี้แพนไปค่ะแพนไปว่านี่พี่ปุ้ยก็นั่งอยู่พี่ปุ้ยก็นั่งอยู่นี่ค่ะนี่ ไม่ได้อยู่กันแค่นี้
แพนไปมีแต่สาวๆเขายังคิดว่าคุณทอม
พี่ทอม
คุณทอม
พี่ทอมเขาไม่ชอบคนเดียวอ้าแรง
สวัสดีครับทุกคนครับมีอะไรนะครับสนับสนุนนะ ผมคิดว่าผู้หญิงที่มีจิตใจกล้าหาญขนาดนี้มันยากนะและอีกอย่างนะ
สวัสดี
ดร.เคเขามีสิทธิ์ที่แสดงความคิดเห็นแต่ไม่ควรมีใครมีสิทธิ์มาขู่นะหรือมาทำร้ายชีวิตส่วนตัวเขาหรือมาทำร้ายธุรกิจของเขาเลยนะครับ
พอดีเพิ่งคุยกับสสท่านหนึ่งมาเขาบอกว่ากอรมนเนี่ยจะคิดแบบที่พี่ทอมพูดว่าหมอเนี่ยสบายอยู่แล้วทำไมต้องออกมาพูดคนที่เป็นคลาสนี้แล้วออกมาพูดแสดงว่าต้องมี back หรือนักการเมืองหรืออะไรที่จ้างมางานจ้างก็มาขอให้จ้างเถอะตอนนี้
อ่ะพี่จ้างเคสนะครับนี่คือค่าจ้างของเคสวันนี้ที่มาทำร้ายกับพี่นะให้ปริงโก้ไปกระป๋องหนึ่ง
ไปค่ะทาน
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ